โอเคครับผมนี่เราก็จะมาดูกันชนนะฮะจากกันชนงานดิบนะครับผมที่เราแจ้งไปนะครับว่างานดิบเนี่ยแล้วเขาจะมาต่อยื่นเสริมเนี่ยวิธีการต่อยื่นและเสริมกันชนเนี่ยเขาทำกันยังไงเนี่ยครับวันนี้ผมพามาดูเลยนะครับก็บอกไว้ก่อนนะช่างเขาต่อยื่นมาแล้วตัวนี้จะเป็นไซส์มาตรฐานนะครับผมก็คือต่อยื่นขนาด10 เซนหรือว่า4 นิ้วนะครับก็คือจะทำการยื่นตัวข้างบนกันชนนะครับกับด้านข้างของกันชนนะครับตัวนี้ก็มาตรฐานเลยแต่จริงๆแล้วถ้าลูกค้าเนี่ยสนใจเนี่ยครับอยากจะยื่นมากกว่านี้หรือสั้นกว่านี้สามารถสั่งทำได้หมดเลยนะครับเพราะว่างานของเราเนี่ยจะเป็นงาน เขาเรียกว่าอะไร handmade เนาะ DIY สั่งได้หมดเพราะว่าจะมีบางท่านนะครับต้องการ5 นิ้วก็สามารถทำได้นะครับหรือว่าต้องการ10 นิ้ว อยากชอบเท่ๆใหญ่ๆสไตล์ยุ่นสไตล์ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็สามารถสั่งทำได้นะครับทุกตัวเลยตัวนี้จะเป็นกันชนเมกานะครับที่เราพามาโชว์เป็นรุ่นใหม่นะฮะก็เนี่ยยื่นด้านข้าง4 นิ้วนะฮะนี่ให้ดูเห็นๆเลยจะด้านบนนะครับ4 นิ้วก็ทั้งตัวเลยนะฮะ อันนี้เป็น step หลังจากนี้ช่างเขาก็จะทำการปูแผ่นบนกันชนนะครับผมใส่คิ้วกรอบกันชนแล้วก็เลี่ยมข้างกันชนนะครับส่วนชายล่างตัวนั้นนะฮะไม่ต้องเลยเพราะว่าเป็นชายล่าง size big นะครับซึ่งจะพอดีกับตัวกันชนอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยว step ต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าช่างเขาจะทำอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ ครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่กระบวนการทำกันชนนะครับเดี๋ยววันนี้ผมพามาพบกับช่างทำกันชนของเรานะครับช่างศักดิ์ของเรานะครับเอาช่างศักดิ์สวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงนี่ช่างคนเก่งของเราเลยนะครับว่าช่างทำอะไรยังไงชื่ออะไรครับผมเดี๋ยวแนะนำรบกวนได้เลย
ครับสวัสดีครับผมช่างศักดิ์ครับรับต่อกันชน
เป็นกันชนรถบรรทุกนะฮะผมตอนนี้เราทำมา step หนึ่งแล้วหลังจากนี้กันชนของเราจะต้องทำอะไรบ้างครับช่างศักดิ์
ก็ตอนนี้ก็เหลือใส่ขอบข้างครับ
ขอบข้างกันชนนะฮะ
เราจะใส่ขอบรอบกันชนทั้งหมดครับ
ก็จะเป็นคิ้วกรอบกันชนทั้งตัวนะฮะ
ใช่ครับเสร็จแล้วเราก็จะใส่ชายล่างชายล่างคือตัวนี้ครับ
โอเค ชายล่างก็จะเป็นตัวนู้นเลยชายล่างกันชนนะฮะก็เป็นชายล่างเมกาโอเค
แล้วเราจะประกอบ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เจาะใส่ปูบนครับ
เจาะใส่แผ่นปูบนกันชนนะครับผม
ใช่ครับใส่แผ่นปูบนเสร็จเราก็จะใส่เลี่ยมข้างแล้วก็ตามด้วยคิ้วขอบครับ
ก็จะมีเลี่ยมข้างนะครับแล้วก็คิ้วกรอบกันชนโอเคนะครับผมและ step การทำงานนี้เรารู้คร่าวๆแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าช่างเขาจะประกอบให้เราทั้งตัวเลยว่าวิธีการของเขาเนี่ยทำยังไงกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม นี่เราก็ทำการใส่คิ้วนะครับ4หุ่น1หุ่นนะครับซึ่งเป็นคิ้วเหล็กนะครับให้กับตัวกันชนนะครับซึ่งเป็นตัวที่จะปูแผ่นบนกันชนนะฮะเพื่ออะไรนะครับใส่คิ้วเพื่อเสริมความแข็งแรงนะครับนอกจากคิ้วด้านบนนะครับที่เราใช้4หุ่น1หุ่นเราก็ยังมีคิ้วด้านข้างนะครับผมด้านข้างของตัวกันชนนะครับใส่เพื่อให้ตัวกันชนเนี่ยสวยงามด้วยนะครับเก็บงานให้สวยงามแล้วก็เพื่อความแข็งแรงของกันชนนะครับพอเสร็จจากการใส่คิ้วตัวกันชนแล้วนะครับผมเราจะทำการครับจับยึดตัวกันชนกับชายล่างเมกานะครับซึ่งตัวนี้ที่เรามาใช้จะเป็นชายล่างเมกายิ้มใหญ่นะครับซึ่งเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูช่างนะครับประกอบให้ดูนะครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยฮะ เวลา ลูกค้านะครับเอาไปติดที่รถบรรทุกของท่านเนี่ย สวยงามมากๆเลยบอกก่อนนะฮะเราปานีตนะครับทุกขั้นตอนนะครับในการทำนะฮะ เราใส่ใจกันทุกรายละเอียดนะครับผมนะครับลูกค้าจะได้กันชนที่สวยงามครับแน่นอนนะครับจากเราไปนะฮะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการประกอบนะครับผมชายล่างนะครับนำมายึดติดกับกันชนนะครับผมก็เราก็จะมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อความสวยงามนะฮะนี่นะครับดูชายล่างกับกันชนเนี่ยครับเห็นไหมรอยต่อก็จะเสมอกันเป็นหน้าเดียวเลยนะครับผมส่วนด้านข้างของกันชนกับชายล่างนะครับผมก็จะต้องมีความยาวที่เสมอกันนะครับเห็นไหมครับตัวกันชนเนี่ยที่เราต่อยื่นออกมา4 นิ้วหรือว่า10 เซนนะครับผมก็จะพอดีกับชายล่างด้านข้างนะครับก็เดี๋ยวช่างเขาจะทำการประกอบนะครับก็เดี๋ยวดูการตกแต่งของกันชนกับชายล่างของเรานะครับผมเดี๋ยวไปดูกันเลยฮะ ก็นี่ก็ช่างก็จะทำการยึดน็อตนะครับ หลังจากที่เราเจาะรูตัวชายล่างนะครับ กับกันชนนะครับ ซึ่งต้องเป็นรูที่ขนานกันนะครับ ช่างก็จะทำการใส่น็อตผู้แล้วก็น็อตเมียนะครับทำการยึดแต่งให้ชายล่างกับกันชนเนี่ยให้อยู่ในระนาบเดียวกันนะครับผม หลังจากที่เราประกอบตัวกันชนกับชายล่างแล้วนะครับ ตอนนี้ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับช่างถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์
ก็ประมาณ60-70ครับ
60-70% นะครับ แล้วหลังจากนี้เราจะต้องทำอะไรกันต่อครับ
ก็เดี๋ยวต่อชายล่างให้เสมอกับตัวบน ให้ตัวบนแล้วก็ใส่ ไอ้ขอบให้แข็งแรง
อ๋อครับผม
แต่แข็งแรงเสร็จแล้วเราก็เจียเก็บงานแล้วเราก็เจาะแล้วก็ปูบน
เจียเก็บนะฮะ ปูแผ่นบนกันชนแล้วก็เจาะรูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ แล้วก็เราก็ต้องมีการใส่คิ้วกรอบอ๋อเลี่ยมข้างก่อน
เลี่ยมข้าง เลี่ยมข้างก่อนครับ
เลี่ยมข้างก่อนนะฮะ
แล้วก็ค่อยใส่คิ้ว
แล้วก็มาใส่คิ้วกรอบคิ้วกรอบนี่คือเราก็ต้องเจาะรูทั้งหมดเลยไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับต้องเจาะทั้งหมด
อ๋อ เสร็จจากทั้งกระบวนการแล้วก็ถึงจะมาใส่ตัวแป๊บไหมครับผมแป๊บกันชนอ๋อ
ครับผมครับขั้นตอนสุดท้ายครับ
อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายเลยก็จะเสร็จเลย 1 ตัว
แล้วก็ส่งไปชุบครับ
แล้วก็ส่งไปชุบหลังจากนี้นะครับยังไม่จบนะฮะต้องส่งไปชุบก่อนนะฮะ
ครับผม ใช่ครับ
ถึงจะจบชุบเสร็จยังไม่พอต้องมาย้ำกันชนอีกนะฮะโอ้โหกันเนี่ยฮะกันชนของเรากว่าจะได้1ตัวนะครับผมกระบวนการค่อนข้างจะเยอะแล้วก็อาศัยความประณีตแล้วก็ละเอียดนะครับทุกขั้นตอนนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับว่า step ต่อไปที่ช่างศักดิ์ของเรานะครับจะมาทำกับกันชนตัวนี้ว่าเสร็จแล้วจะสวยงามขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อเลยฮะ